พอต่อชิ้นเล็กได้ แล้วก็จะมาหงายคว่ำหงายดูอีกนะคะ ว่าจะต้องต่อชิ้นไหนของส่วนเรือ เมื่อกี้ ต่อไปลุงก็จะต่อหน้า100ว่าแอน number ซื้อ184นะคะ
184.
ตอนนี้เราต่อได้ส่วนหัวเรือไปเรียบร้อยแล้วนะไม่ให้เรียบร้อยแต่คือได้ส่วนหัวเรือไปแล้ว หน่อยนึง ตอนนี้เราก็มาต่อส่วนที่สองแต่กว่าจะได้ส่วนเนี้ย ตั้งแต่ถุงที่สี่ถุงที่ห้านะคะ ตั้งแต่ถุงที่ห้ามาจนถึงถุงที่10กว่าจะได้แต่ละชิ้น โอ้โห พี่น้องนะคะ ตอนนี้ลุงก็จะมาเช็คในหนังสือนะคะ ว่าเขาให้หยิบชิ้นไหนมาต่อ มันก็จะมีเรียง1 2 3 4นะคะ เรียงตามภาพไปเลยนะคะ กว่าจะต่อได้ บางทีก็โมเอสิบางทีก็ไม่ใช่ว่าจะเรียงตรงๆนะคะ มีเรียงเลี้ยว เขาจะมีมาให้เลยอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะ นิ้วมือลุงคือจะหมุนไปเรื่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะหยิบมาถูกทุกอันนะคะหยิบมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะต่อปุ่มที่1 2 3 4 5อะไรเงี้ย ต้องดูอีกนะคะ ดูแล้วดูอีก ดูแล้วดูอีกอะต่อแต่ละตัว Lego นะคะกว่าจะต่อได้แต่ละตัวดูแล้วดูอีก ชิ้นส่วนเล็กชิ้นส่วนน้อยนะคะ มีแบบใสแบบทึบ ต่อเก่งกว่าก็ไม่ได้นะคะ เก่งเกินก็ไม่ได้นะคะ ต้องเก่งตามภาพนะคะ ถึงจะเป็นเรือได้เนาะเขาทำมาแล้วหัวสมองเขาคิดดีเนาะเจ้าของบริษัทเนี่ย พนักงานเนี่ย คิดดีคิดเก่งนะคะ ว่าให้ทำแบบไหนต่อแบบไหน ชิ้นส่วนเล็กชิ้นส่วนน้อย แต่ถ้าชิ้นส่วนหนึ่งชิ้นส่วนใดที่หายนะคะ เราสามารถเขียนอีเมลไปที่บริษัทได้ เขาก็จะส่งมา เราก็เขียนเบอร์รุ่นเบอร์รุ่นที่เราซื้อ เบอร์กล่องที่เราซื้อนะคะ ชิ้นไหนที่หาย เราก็ถ่ายจากรูปภาพในหนังสือที่เขามีคู่มือมาให้เรานะคะ แล้วก็ถ่ายแล้วเราก็ส่งไปให้เขานะคะ อีกสักประมาณไม่กี่วันเขาก็จะส่งกลับมาให้เรา Hvor mange dage cirka for vidt vi skriver e-mail til dem, vidt vi mangler et stykke i en uge cirka 3 dage
Ja, 3 dage.
น่าจะประมาณ2-3วันนะคะ ถึงจะได้เนาะชิ้นส่วน ตอนนี้อันนี้ก็คือส่วนเรือที่เราต่อมาแล้วนะคะ ห้องเครื่องแต่ละชั้นห้องนอนนู่นนี่นั่นนะคะ มาจนถึงชั้นบนนะคะ ยังดูเหมือนไม่เป็นรูปเป็นร่างนะคะ แต่พี่น้องลองดูนะคะ ถ้าเราเอาเขามาประกอบกันแล้ว ทุกคนก็จะเห็นว่า โอ้โห นี่คือเรือ Titanic นิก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  สมอเรือนะคะทุกคน <laughs> มีโซ่สมอเรือเหมือนจริงมาก แล้วก็หมุนได้อะไรได้นะคะ หมุนได้อะไรได้ แต่ต้องตัวเป็นต่อเป็นส่วนๆไปนะคะเนาะ ส่วนนี้เราต่อไปก่อนแล้ว แล้วก็วางแยกไว้นะคะ อันนี้ก็จะเพิ่งมาเป็น ถุงที่9นะคะ ยังเหลืออีกนะคะ 10 11 12 เราต้องเรียงถุงไว้ต่อเป็นถุงๆไปนะคะ ถุงก็จะต้องมาเกี่ยวกับหนังสือที่เขาคู่มือที่เขาให้มานะคะ ก็ต้องใช้สมาธิป้าโมนามานั่งพูดแงบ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 อยู่เนี่ย บางทีเขาก็มองตาปลิบปลิบนะคะ เขาก็จะเลือกตามภาพแล้วก็จะมาวางกองนะคะลุง แล้วเขาก็จะมาค่อยต่อ อันนี้เป็นส่วนกลาง ค่อยๆต่อไป เมื่อกี้หน้าที่แล้วต่อได้เป็นชิ้นส่วนนี้ไปแล้ว เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นส่วนไหน จนกว่ามันจะตามไปเรื่อยๆนะพี่น้อง มันจะตามไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือการต่อ Lego ต่อตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ บางครั้ง บางสัปดาห์เราก็ต่อวันเสาร์อาทิตย์ที่เราหยุด พักผ่อนอยู่บ้าน เราก็ต่อ Lego จ้า